สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาเดินทางกลับไปสู่ศตวรรษที่ 16 ในยุโรป เพื่อสำรวจเรื่องราวของการปฏิรูปศาสนา The Reformation ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางศาสนา การเมือง และสังคมของทวีปยุโรป นี่คือเรื่องราวของนักบวชคนหนึ่งที่กล้าท้าทายอำนาจของสันตะปาปา และการกำเนิดของศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ เรามาเริ่มต้นที่เหตุผลที่ทำให้เกิดการปฏิรูปครั้งนี้ครับ ส่วนที่ 1 รากฐานของความขัดแย้งและการประท้วงของลูเทอร์ The Seeds of Conflict and Luther's Protest 1. ความไม่พอใจในคริสตจักรคาทอลิก The Grievances ในช่วงต้นศตวรรษที่ 16 คริสตจักรคาทอลิกในกรุงโรมมีอำนาจและอิทธิพลอย่างมหาศาล แต่ก็มีความเสื่อมและความไม่พอใจเกิดขึ้นมากมาย การขายตำแหน่ง Simony การซื้อขายตำแหน่งทางศาสนาทำให้ผู้นำศาสนามักจะเป็นผู้ที่มีอำนาจและเงินทองมากกว่าผู้ที่มีศรัทธาจริง การขายใบไถ่บาป Indulgences นี่คือจุดที่สำคัญที่สุด คริสตจักรเริ่มขายเอกสารที่เชื่อว่าจะช่วยลดโทษทัณฑ์ในนรก หรือที่เรียกว่าไฟชำระให้กับผู้ซื้อ ใบไถ่บาปนี้ถูกนำมาใช้เพื่อหาเงินทุนในการก่อสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ในกรุงโรม ซึ่งทำให้ผู้ศรัทธาจำนวนมากรู้สึกว่าศาสนาถูกนำมาใช้เพื่อการค้า ภาษาละติน พิธีกรรมและคัมภีร์ไบเบิลใช้ภาษาละตินเท่านั้น ซึ่งทำให้คนส่วนใหญ่ในยุโรปไม่สามารถอ่านหรือเข้าใจหลักคำสอนที่แท้จริงได้ทำให้พวกเขาต้องพึ่งพานักบวชเท่านั้น 2. มาร์ติน ลูเทอร์ และ 95 ญัตติ มาร์ติน ลูเทอร์ เป็นนักบวชและศาสตราจารย์ด้านเทววิทยาชาวเยอรมัน เขาเป็นผู้ที่ไม่พอใจอย่างยิ่งกับการขายใบไถ่บาป แก่นคำสอน ลูเทอร์เชื่อว่าความรอด salvation มาจากศรัทธา faith ในพระเจ้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ใช่จากการซื้อใบไถ่บาป หรือการทำความดี 95 ญัตติ ในวันที่ 31 ตุลาคม คริสตศักราช 1517 ลูเทอร์ได้เขียน 95 ญัตติ ซึ่งเป็นการกล่าวโทษการขายใบไถ่บาป และอำนาจของสันตะปาปา เขาได้ปิดประกาศญัตติเหล่านี้ไว้ที่หน้าประตูโบสถ์วิทเทนเบิร์ก 3. การปฏิเสธและจุดเริ่มต้นของการปฏิรูป การกระทำของลูเทอร์กลายเป็นการจุดไฟให้แก่ผู้ที่ไม่พอใจคริสตจักรทั่วทั้งเยอรมนี การพิมพ์ การประดิษฐ์แท่นพิมพ์ในยุโรปทำให้งานเขียนของลูเทอร์ แพร่กระจายไปทั่วยุโรปอย่างรวดเร็วทำให้ประชาชนสามารถอ่านแนวคิดการปฏิรูปด้วยตนเองเป็นครั้งแรก การถูกประณาม สันตะปาปาลีโอที่ 10 สั่งให้ลูเทอร์ถอนคำพูดของตน แต่ลูเทอร์ปฏิเสธทำให้เขาถูกขับออกจากคริสตจักร หรือการขับออก การปกป้อง ลูเทอร์ได้รับการคุ้มครองจากขุนนางเยอรมนีหลายคน ซึ่งมองเห็นโอกาสที่จะลดอำนาจของสันตะปาปา และยึดทรัพย์สินของคริสตจักรในเยอรมนี 4. หลักการของโปรเตสแตนต์ Sola Scriptura คำสอนของลูเทอร์ได้ก่อให้เกิดหลักพื้นฐานของศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์หรือนิกายที่แยกตัวออกมาจากคาทอลิก มีดังนี้ 1. พระคัมภีร์เท่านั้น Sola Scriptura คือความเชื่อที่ว่าพระคัมภีร์ไบเบิลเท่านั้นที่เป็นอำนาจสูงสุดทางศาสนา ไม่ใช่คำสั่งของสันตะปาปา 2. ศรัทธาเท่านั้น Sola Fide ความรอดมาจากศรัทธาเท่านั้น 3. ปุโรหิตภาพของปุถุชน Priesthood of all believers คือความเชื่อที่ว่าทุกคนสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านนักบวช ส่วนที่ 2 การขยายตัว สงครามศาสนา และผลกระทบต่อโลกสมัยใหม่ Expansion, Religious Wars and Modern Impact 5. การขยายตัวของการปฏิรูป Expansion and Other Reformers แนวคิดของมาร์ติน ลูเทอร์ได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และมีผู้นำการปฏิรูปคนอื่นๆ เกิดขึ้นตามมา โดยเฉพาะ ฌองกาแวง ผู้นำการปฏิรูปชาวฝรั่งเศสที่ทำงานในเจนีวา สวิตเซอร์แลนด์ ลัทธิกาแวง เน้นไปที่แนวคิดเรื่องชะตาลิขิต หรือการที่พระเจ้ากำหนดไว้แล้ว ว่าใครจะได้รับความรอด และเน้นจริยธรรมและวินัยในการทำงานอย่างเข้มแคร่งแนวคิดนี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนาของระบบทุนนิยมในยุโรป พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ในอังกฤษ พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ต้องการหย่ากับพระมเหสี แต่สันตะปาปาไม่อนุญาต ในปีคริสตศักราช 1534 เฮนรี่ที่ 8 จึงประกาศให้ตนเองเป็นประมุขสูงสุดของคริสตจักรแห่งอังกฤษ หรือแองกลิกัน ซึ่งเป็นการปฏิรูปที่เกิดจากเหตุผลทางการเมืองเป็นหลัก 6. การปฏิรูปคาทอลิก The Catholic Counter-Reformation คริสตจักรคาทอลิกไม่ได้นิ่งเฉยต่อการปฏิรูปของโปรเตสแตนต์ พวกเขาจึงตอบโต้ด้วยการปฏิรูปตนเองอย่างจริงจัง สภาแห่งเทรนต์ Council of Trent เป็นการประชุมที่สำคัญที่สุดของผู้นำคาทอลิกตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1545 ถึงปีคริสตศักราช 1563 โดยมีจุดประสงค์เพื่อชี้แจงหลักคำสอนของคาทอลิกให้ชัดเจน และแก้ไขความเสื่อมทางจริยธรรมภายใน คณะเยซูอิต Society of Jesus หรือเจซูอิต เป็นคณะนักบวชคาทอลิกใหม่ที่ก่อตั้งโดย Ignatius of Loyola โดยมีเป้าหมายหลักคือ การเผยแผ่ศาสนา มิชชันนารี ไปทั่วโลก เช่น อินเดีย จีน ญี่ปุ่น และต่อสู้กับอิทธิพลของโปรเตสแตนต์ผ่านการศึกษา 7. สงครามศาสนาในยุโรป The Religious Wars in Europe การปฏิรูปศาสนาทำให้เกิดความแตกแยกทางศาสนาอย่างรุนแรงในยุโรปนำไปสู่สงครามศาสนาที่นองเลือด เยอรมนีเกิดสงครามระหว่างรัฐคาทอลิกและรัฐโปรเตสแตนต์จนจบลงด้วยสันติภาพแห่งเอาก์สเบิร์กในปีคริสตศักราช 1555 ซึ่งกำหนดหลักการว่า Cuius regio eius religio ให้ผู้ปกครองรัฐสามารถเลือกศาสนาของรัฐตนเองได้ สงคราม 30 ปี The 30 Years' War คริสตศักราช 1618 ถึงคริสตศักราช 1648 เป็นสงครามทางศาสนาที่กินเวลายาวนานที่สุดในยุโรป และสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลให้กับยุโรปกลาง โดยเฉพาะเยอรมนี 8. ผลกระทบต่อโลกสมัยใหม่ Impact on the Modern World การปฏิรูปศาสนาถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่การก่อตั้งโลกสมัยใหม่ 1. เสรีภาพทางศาสนา สงครามศาสนาในที่สุดก็นำไปสู่ความตระหนักถึงความจำเป็นในการยอมรับความหลากหลายทางศาสนา ซึ่งเป็นรากฐานของเสรีภาพในโลกตะวันตก 2. การศึกษาและความรู้ การเน้นย้ำการอ่านพระคัมภีร์ของโปรเตสแตนต์ทำให้เกิดการส่งเสริมการศึกษาและการรู้หนังสือในหมู่ประชาชน ซึ่งเป็นรากฐานของยุคภูมิปัญญา 3. รัฐชาติสมัยใหม่ การที่อำนาจของคริสตจักรในโรมถูกลดลงทำให้อำนาจถูกย้ายไปสู่รัฐบาลกลาง หรือกษัตริย์ของแต่ละประเทศ ซึ่งนำไปสู่การกำเนิดของรัฐชาติสมัยใหม่ในยุโรป สรุปและ Take away การปฏิรูปศาสนาเริ่มต้นจาก 95 ญัตติของมาร์ติน ลูเทอร์ ที่ต่อต้านการขายใบไถ่บาป แนวคิดของเขานำไปสู่การกำเนิดของโปรเตสแตนต์ โดยมีหลักการคือศรัทธาเท่านั้น และพระคัมภีร์เท่านั้น การปฏิรูปขยายตัวภายใต้กาแหวงและพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 คาทอลิกตอบโต้ด้วยการปฏิรูปภายใน Counter Reformation และคณะเยซูอิต ความขัดแย้งนำไปสู่สงคราม 30 ปี ผลกระทบที่ตามมาคือ การกำเนิดของรัฐชาติสมัยใหม่ การเพิ่มขึ้นของการรู้หนังสือ และเป็นรากฐานของเสรีภาพทางศาสนาในโลกตะวันตก วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ